เราเดินทางจากเมืองคองมาที่บ้านนาเลาใหม่นะคะ ใช้เวลา สี่สิบแปด นาทีนะคะ ระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ เรามาแวะชมวิวที่ระเบียงดาวก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าลีซูโฮมสเตย์อยู่ไหน เดี๋ยวเราไปหาลีซูโฮมสเตย์ก่อนนะคะ น้องเขาบอกว่าลงมาก็เจอเลยอยู่ซ้ายมือ หาแพลตรงนี้ บ้านฮักเฮือนสุข บ้านฮักเฮือนสุข อันนั้นบ้านหมอกอรุณ บ้านหมอกฟ้า อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ บ้านหมอกฟ้า ลีซูของเรา นี่เป็นบ้านเชียงดาว ว้าว เห็นดอยหลวงเชียงดาวแบบชัดๆ ใกล้ตามากเลยจ้ะ โอเค นี่ไงบ้านลีซู อือฮึ จอดยังไงดี ต้องลงไปแล้วจอดตรงนี้ดีกว่า บ้านลีซูโฮมสเตย์นะคะ ข้างบนจะเป็นคาเฟ่นะคะ สามารถมาสั่งน้ำหรือว่าเครื่องดื่มได้นะคะ ทางลงไปที่พักนะคะทุกคน แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมอยู่ตรงนี้อีกนะคะ อากาศไม่ได้หนาวนะคะทุกคน มันแค่ เย็นๆเล็กน้อยอะค่ะ แต่ถ้าไม่อยู่ในร่มก็คืออากาศร้อนเลย ที่พักเยอะมาก มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นี่นะคะทุกคนเต็นท์ของเรา วันนี้เราได้เต็นท์ที่สิบเอ็ดค่ะ นี่มันจะเป็นแบบเต็นท์รวมนะคะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้ที่พักเต็มทุกห้อง เดี๋ยวเขาดูก่อน ตรงนั้นเป็นอะไร ตรงนั้นก็เต็นท์เหมือนกัน วิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ที่พักมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่า ถ้าเป็นวันหยุด ไม่น่าเสี่ยงที่จะมาแบบ walk in นะคะทุกคน จองมาก่อนเป็นดีที่สุด แล้วเราก็เจอแจ็คพอต เพราะว่า เราจองมากับเพจปลอม จ่ายค่ามัดจำไป สี่ร้อยบาทนะคะ ดีนะจ่ายเป็นจ่ายไปสี่ร้อยบาท น้องอีกคนก็โดนเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นที่พักเขาบอกว่าถ้าจะจองให้แอดไลน์เท่านั้นนะคะทุกคน ห้ามจองผ่าน Messenger หรือข้อความใดๆทั้งสิ้นนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำเนาะ ที่นี่เขาจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ แต่วิวสวยมาก ดอยหลวงเชียงดาวอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ นี่จ้าเต็นท์เรา เป็นเตียงคู่นะคะ แต่ว่าเรามาเดี่ยว ไม่มีคู่กับเขา โอเค ข้างในนี่หอมมากเลยค่ะทุกคน อืม ก็ถือว่าโอเคนะ มีหมอนให้ มีผ้าห่มให้ก็หนาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาของมาเพิ่มก่อน <sighs> คลื่นโทรศัพท์ไม่ค่อยมีนะคะทุกคน มีมาเป็นบางครั้งบางคราค่ะ ไฟฟ้าก็ไม่มีให้ใช้นะคะทุกคน มีแต่โซลาร์เซลล์ แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าเราชาร์จแบตไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลัวไฟไม่พอใช้ตอนเย็นค่ะเราไม่ค่อยสบายค่ะทุกคน เราอ้วกไปทีหนึ่งละวิวจากหน้าเต็นท์ของเราอย่างนี้เลยจ้าถือว่า อืม ว้าวเลยทีเดียว โอเค เราอยากจะพักผ่อนสักเล็กน้อยนะคะทุกคน เราอ้วกไปสองครั้งละตอนนี้ร้อนจ้า ที่เราไปแวะกินชาเขียวที่ บ้านระเบียงดาวนะคะ เราอ้วกออกมาหมดเลยค่ะทุกคน เมื่อคืนเราปวดท้องแล้วก็ เราก็ฉีดยาแก้ปวดไปเนาะ เอฟเฟกต์ของมันคือ ทำให้เรา อยากอาเจียนค่ะ หลังจากอาเจียนไปสองรอบตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นละแต่ว่า มีเพลียๆอยู่เล็กน้อย บ้านลีซูโฮมสเตย์นะคะทุกคน ถ้าเพจจริงอ่ะเขาจะมีผู้ติดตามอยู่แสนกว่านะคะ แต่ไอเพจที่เราจองมา มันก็มีผู้ติดตามหลักหมื่นนะคะทุกคน เราก็คิดว่ามันเป็นเพจจริงเนาะ เผื่อใครจะมาพักที่นี่เนาะ เราก็จะได้เตือนเตือนไว้นะคะ นี่นะจ๊ะอาหารเย็นของเรา แกงอะไรไม่รู้ ไข่เจียวกับผัดกะหล่ำน้ำพริกลีซู
ผมว่าเอาเก้าอี้มาเพิ่มตัวเดียวดีกว่า เออต้องต่อด้านนี้เนาะเออด้านนี้เนาะ
อยู่ตรงโน้นก็สวยนะคะทุกคน พระอาทิตย์มันตกตรงด้านโน้นเนาะ นี่จะเป็น เอ่อ ซีกขวาของลีซูโฮมสเตย์นะคะ ที่พักเยอะแยะเลย เราว่าที่พักไม่น่าจะเต็มมาทางโน้นอ่ะ อ๋อ บางเต็นท์ก็ไม่มีไฟเปิดเนาะ กลางคืนเขาก็มีของขายอยู่นะคะ โน่นตรงโน้นก็มีร้านค้า นี่ก็ร้านค้า นี่นะคะ อาหารเช้าของเรา ข้าวต้มกับโอวัลติน กับวิวดอยหลวง อืม นะครับน
ไม่สวยอ่ะ
แดดมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว จะไปแวะถ้ำเชียงดาวก่อน หมอกลอยขึ้นมาละ ไปถวายพระข้างบนนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต้องคลืบคลานหน่อย